นี่ Nissan Almera นะครับ ลูกค้า นำเข้ามาเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ นี่รถน้ำยาแอร์ขาดนะครับแอร์ไม่เย็นเลยนะครับ ก็ตัวนี้ เสนอลูกค้านะครับ เสนอเป็นชุดซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมลูกค้าก็ให้ทำการเปลี่ยนเป็นตัว ตู้ นะครับ ตัวตู้แอร์ธรรมดานะครับ ธรรมดาปกติที่ มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไหล่คัดคุณภาพอะไรนะครับ ก็เป็นซื้อมาใส่ไปนะครับ ผมก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ Almera นะครับ อันนี้ก็วิ่งมา สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ จัดว่าวิ่งมาน้อยอยู่นะครับ เลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับ รถก็มีการ ชนหน้ามาบ้างนะครับ มีการชนหน้ามาบ้างแล้ว ตัว บังลมหายไปนะครับ เห็นไหมครับโล่งเลย เห็นแผงแอร์นะครับ แผงแอร์ก็มีบุบบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวแผงนั้นดูแล้วไม่น่ารั่วนะครับ ไม่เจอคราบน้ำมันแต่อย่างใดนะครับ บริเวณภายนอกก็ไม่พบจุดรั่วแต่อย่างใดนะครับ อ่า ไม่เจอรั่วนะครับ ก็คาดว่าตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์รั่ว ก็เดี๋ยวจะทำการ ถอดตู้แอร์นะครับ แล้วก็ เช็คถ้ารั่วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตามชุดที่ได้พูดคุยกับลูกค้าไว้นะครับ นี่เราก็นำตู้นะครับ ตู้ติดรถออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็รั่วนะครับผม เห็นได้ชัดเลยก็นี่ครับ เขียวอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ เขียวครับ รั่วนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอย่างเดียวเลย ก็เดี๋ยวเราต้อง ออกไปซื้อตู้ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ช่างเจจะต้องไป เลือกตู้นะครับ ไปคัดสรรตู้ก่อนนะครับ ว่า ดูเนื้ออะไรต่างๆนั้นน่าจะดีอะไรอย่างนี้นะครับ เราถึงจะเอามา ใช้ให้กับลูกค้านะครับ ถึงจะเป็น ตู้ตลาดนะครับ แต่เราก็ต้อง ต้องเลือกหน่อยครับ เพราะว่าถ้าใช้ไปแค่ไม่กี่เดือนนะครับ เราเกิด มันเสียมันรั่วเงี้ย มันจะ ผิดใจกันเปล่าๆนะครับ ถึงเราจะทำในราคาที่ไม่สูงนะครับ แต่มาตรฐานงานเรามีนะครับผม เราต้องคัดของให้ลูกค้าทุกตัวนะครับ ตอนนี้เราก็ มาพร้อมฝนนะครับ <laughs> เข้ามานะครับ เข้าร้านมาพร้อมฝนตกเลยนะครับ อ่า ได้ตู้มาแล้วนะครับ ใหม่แกะกล่องเลยเนี่ยแกะซีลเลยครับ ยังไม่ได้แกะซีลออกเลยนะครับ ก็พอดีไปเจอมานะครับ ก็เป็นตู้ จีนนะครับผม ที่เป็นลายเดียวกันกับ ตู้แท้ติดรถนะครับ อ่า นะครับ ลายเดียวกันเลยนะครับ เป็นของอ่า Cooling Coil นะครับ อันนี้ทางร้านเขาก็โอเคนะเขาบอกว่าใช้ใช้ดีอยู่นะครับ ก็ก็จัดมานะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะข้าม อ่า เรียกว่าอะไรอะ ข้ามชนิดตู้นะครับ ตู้นิสสันมัดนั้นมันจะมีแบบบางค่ายเขาก็ทำเป็นแบบ parallel นะครับ อ่า บางค่ายก็ทำแบบ parallel อย่างเดนโซ่คูเกียเนี่ยทำเป็น parallel นะครับวาริโอเป็น parallel นะครับผม แต่ว่าช่างเจอยากจะคงลักษณะเดิมของตู้ไว้นะครับ ก็เลยจะใช้เป็นแบบลามิเนตนะครับผม ก็ได้มาพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตู้ตลาดทั่วไปนั้น นะครับ เวลาช่างเจเลือกมาแล้วนั้น มันจะรีดความเย็นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าลายนี้ทุกอย่าง เหมือนกับ ตัวติดรถนะครับ คิดว่าความเย็นไม่น่าต่างนะครับ แต่อาจจะต่างกับเรื่องความทนทานนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ ยิงตรงจากโรงงานนะครับผม อ่า มันจะต่างจากตู้ที่ยังเจใช้อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเติมน้ำยาครับ เติมเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูอุณหภูมิกันนะครับ อ่า ก็ตามที่ได้ประเมินแจ้งลูกค้าเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่า เย็นนะเย็นนะนะครับ เย็นนะครับผม เดี๋ยวขอตั้งแป๊บหนึ่ง แต่อาจจะเย็นช้ากว่าตอนออกป้ายแดงหน่อยนึงนะครับผม เพราะว่าจะดูจากตัวเลขที่ลงนะครับ มันจะลงทีละ จุดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สิบจุดแปด อันนี้ลงมาเป็นสิบจุดเจ็ด นะครับ ลงค่อนข้างเห็นไหมครับ แล้วก็จะค้าง มันแลกเปลี่ยนความร้อนค่อนข้าง ช้านะครับ ค่อนข้างช้ากว่า ตู้ที่เป็นตู้สเปคนะครับ ถึงหน้าตาจะเหมือนตู้แท้นะครับ แต่มันมีโครงสร้างต่างๆที่ ที่ยังแตกต่างกันอยู่ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหา นะครับ เห็นไหมครับ จะลงทีละจุดหนึ่งนะครับ ถ้าดีๆเลยมันจะโดดลงทีละจุดสองจุดสี่นู่นเลยครับผม คือมันจะทำความเย็นได้ไวนะครับ อันนี้เรารันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ run test ระบบนะครับว่าอ่ามันจะเย็นได้ขนาดไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งเซ็นเซอร์ตรงตามสเปคเขานะครับ นี่อ่าระบบก็รันตัดแล้วนะครับผม ตัดแล้วนะครับมาดูค่าการทำงานกัน Low pressure นะครับ Low pressure อ่าจะตู้ไหนๆ Low pressure ก็พอๆกันนะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ High pressure นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ High ต่ำนะครับ Low ต่ำ เรียบร้อยเย็นเจี๊ยบนะครับ นี่ ไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับไม่มีน้ำแข็งมาเกาะ น้ำหยดแล้วนะครับเย็นแน่นอนนะครับ มาดูแน่นะครับ ฝ้าเริ่มมานะครับ มาดูอุณหภูมิกันนะครับตัวนี้นะครับ ตู้ปกติทั่วไปนะครับไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ อุณหภูมิห้องโดยสารนะครับประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ด องศานะครับลมออก เจ็ดจุดเก้า นะครับตอนนี้ เจ็ดจุดเก้า แปดจุดหก นะครับสวิงนะครับก็อยู่ในค่าที่ยอมรับได้ครับเพราะว่าช่างเจจะทำอุณหภูมินะครับเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด องศานะครับผม ถึงจะเป็นตู้ตลาดทั่วไปก็สามารถทำความเย็นได้นะครับอาจจะ ช้าหน่อยนะครับอาจจะเย็นช้าหน่อยแต่ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเคสนี้ก็เปลี่ยนตู้แอร์นะครับเหมือนเคสทั่วๆไปแต่ว่าการรับประกัน เคสนี้จะอยู่เพียงสามเดือนนะครับผมเพราะว่า มันเป็นตู้ปกติทั่วไปนะไม่ใช่เป็นตู้คัดนะครับแล้วก็ เราอาจจะควบคุม ต่างๆไม่ได้มากนักนะครับผมแต่ก็ทำตามสเปคของ รุ่นรถให้นะครับผมทุกอย่างการวางเซ็นเซอร์นะครับ การ ใส่น้ำมันคอมเพรสเซอร์ปริมาณน้ำยาแอร์ทุกอย่างเป็นสเปคเดิมของรถครับ ก็เรียบร้อยกันไปครับ ก็ฝากร้านกันด้วยนะครับ ร้าน พี เจ แอร์รถยนต์นะครับซ่อมแอร์รถยนต์อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สนใจเชิญใช้บริการกันได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับว่า เราอยากจะซ่อมแบบไหนอย่างไรนะครับซ่อมแบบประหยัดซ่อมแบบเน้นจบนะครับหรือว่าจะใช้อะไหล่แท้คุณภาพสูงก็ว่ากันไปนะครับเราจัดให้ได้หมดนะครับขอแค่ว่า พูดคุยกันก่อนนะครับพูดคุยทำความเข้าใจกันก่อนทุกคนอยากได้ของถูกนะครับแต่ว่า ก่อนที่ จะเสร็จงานกับก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยมันจะอาจจะคนละความรู้สึกถ้าเราทำงานแล้วเย็นดีตอบโจทย์ลูกค้าก็คือ happy แต่ถ้าเราทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยมันจะเป็น ความเสียหายแก่กันมากกว่านะครับแต่เคสนี้นะครับช่างเจก็การันตีว่า เย็นอยู่ในค่าที่ยอมรับได้แน่นอนนะครับผม เรียบร้อยกันไปครับขอบคุณครับ